สวัสดีครับ พบกันในเดือนเมษายนนี้มาแนะนำในสิ่งที่ดีการเสริมชะตาชีวิตของเราในช่วงเมษายนนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าประตูนรกประตูพูดผีประตูของวิญญาณสามารถรับสิ่งต่างๆกับเราได้การเสริมอันดับแรกคือการขอขมาทุกสิ่งที่เราทำไปโดยที่ไม่รู้ไปกระทบกระทั่งเจ้าที่เจ้าทางทุกที่ค้าขายไม่ค่อยดีลืมไหว้เจ้าที่บ้านมั่งหรือเปล่าไม่ได้กล่าวไม่ได้บอกไม่ได้ขออภัยฉะนั้นเดือนนี้หนึ่งการยอมรับความเป็นจริงการที่เรายอมรับกับเจ้าที่เจ้าทางแปลว่าเรายอมรับว่าเราพลาดอะไรไปเสริมเสน่ห์เสริมความเป็นมงคลพ่อแม่กราบไหว้บูชาใส่ซองให้สักหน่อยหรือเปล่าครับให้นึกถึงผู้มีพระคุณทำบุญเข้าวัดนะคนที่เป็นชาวพุทธก็เข้าวัดนะสวดมนต์ฟังพืชฟังธรรมทำจิตใจให้มันสงบหิ้งพระเราเคยจุดธูปไหว้กันบ้างหรือเปล่าแล้วโอกาสดีมาถึงเราเป็นคนไทยช่วงสงกรานต์หยิบพระประธานอุ้มพระประธานมาอาบน้ำสงน้ำพระซะบ้างชีวิตจะได้เป็นสุขแต่อย่าลืมนะครับทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคนนี่ในหลวงท่านมีไว้ในเพลงเราจะรู้ไว้ทำไงไว้สู้ในชีวิตใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขและมีชีวิตอยู่ยืนยาวให้ตลอดรอดสงกรานต์จะได้พบกันทุกปีโชคดีและมีความสุขสวัสดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ